ครับ
ยอดที่เฟสบุ๊คฟาร์มสุขกระบือไทยครับ
อ่าไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
สามอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่
กาฬสินธุ์
อยู่ที่กาฬสินธุ์เลย ไฟต์นี้มาซ้อมที่พีเคไม่ได้มาซ้อมเหรอ
ลดน้ำหนักครับ
ออกมาลดน้ำหนักเฉยตอนนี้อยู่ที่นู่นยาวเลย แล้วมีใครเป็นผู้ฝึกซ้อมมาครับอยู่นั่นตอนนี้ที่กาฬสินธุ์
ก็ พี่ๆน้องๆในค่าย
กับพวกในค่ายที่นู่นช่วยกัน ตอนนี้เราอายุ
สิบห้า
สูงเท่าไหร่แล้วครับ
ร้อยเจ็ดสิบสอง
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบสี่
มวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอปูตินนะ ยังไม่เคยต่อยกัน ครั้งแรกเลย ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ซ้ายแบบ
เขามวยสไตล์อะไรที่จำนะ
มวยเข่า
วันนี้มาเจอปูติน วางเกมวางแผนไงดี
เดินเกาะตีเหมือนเดิมครับ
ก็ตามสไตล์เลยนะ มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขพูดเข้าไปทีเลย ล่าสุดเราก็ต่อยไปที่
ช่องเจ็ด
ช่องเจ็ดนี่เราต่อยนี่สองไฟต์เลยใช่ไหม
ครับ
วันนั้นเป็นไงทั้งสองไฟต์สองหรือสาม
สอง
สองเป็นไงทั้งสองไฟต์
แพ้
แพ้ทั้งสองไฟต์เลย วันนี้ไฟต์ที่สามคิดว่าวันนี้มาแจ้งเกิดได้ไหม
ได้ครับ
มั่นใจเลยนะ
ครับ
ครั้งแรกเรามาต่อยช่องเจ็ดนี่เวทร้อย
ร้อย
ร้อยแปดป่ะ
ร้อยเจ็ด
ร้อยเจ็ดแล้วไฟต์ที่สอง
ร้อย แปดร้อยเก้า
วันนี้มาร้อย
สิบสี่
สิบสี่เลยมันโตขึ้นด้วยใช่ไหมเมื่อเช้าสอบหนักยัง
สอบแล้ว
เป็นไงบ้าง
พอดีครับ
ออกมาพอดีมาสบายเลย ร่างกายไฟต์นี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้พร้อมมาเอาชนะกับใครป่ะ
ใช่ครับ
พร้อมมาแจ้งเกิดช่องเจ็ดสี คุมมากี่กิโลไฟต์นี้ ประมาณ
สามโล
สามโลได้ ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วของเราตอนนี้ทั้งหมดเลย
ยี่สิบสามสิบ
คนจังหวัด
กาฬสินธุ์
เด็กกาฬสินธุ์อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝากชาวกาฬสินธุ์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
วัน
สู้เต็มที่ครับ
อ่ะวันนี้เปิดหัวคู่แรกช่องเจ็ดสีนะพร้อมมาแจ้งเกิดด้วยอ่ะวันนี้ก่อนน้องโชคดีขอบคุณมากครับ